สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาซ่อมรถ เป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ ผมสิมีรถเก่าอยู่สองสามคัน คันหนึ่งขายไปแล้วล่ะ เหลืออยู่สองคัน บาดนี้มันโดนแล้วหลายปีแล้ว ผมเลยคิดว่าอยากเอากลับมาซ่อมใส่จักคันหนึ่ง ก็เลยเอามารื้อๆ เบิ่งว่าสิถอดอะไหล่คันใดไปใส่คันใด ก็เลยกำลังตรวจสอบอยู่ นี่ เก่าอีหลีพี่น้อง พุ้น <laughs> เป็นสนิมแดงหมดเลย ที่จริงมันก็ยังบ่ทันได้พังไปหลายดอกครับ เครื่องยังติดได้อยู่ แต่ว่าเอาใส่ซาเล้งมันเสียศูนย์ก็เลยเก็บไว้ เซาใส่ มันบ่เป็นตาใส่ มันโครงมันน้อย ใส่ซาเล้งแล้วมันเสียศูนย์หมดแล้ว ก็เลยจอดไว้โดน เครื่องมันก็บ่ติดดอกปานนี้ เครื่องมันก็หลวมไปเบิดแล้ว ผมเลยสิมาตรวจสอบเบิ่ง น่าสิเอาคันใดไว้ ก็สิขายออกจากคันหนึ่ง พอดีมารื้อเห็นอันนี้ก็เลยอยากให้พาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ มาเห็นขาสตาร์ทมัน นี่ขาสตาร์ทมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่แกนสตาร์ทมัน รถผมนี่สิเก่าปานใด แกนสตาร์ทก็บ่หลุดเด้อพี่น้อง เบิ่ง แกนสตาร์ทยังดีๆ อยู่ บ่มีฮอยเชื่อมเลย บ่มีฮอยเชื่อมดอก ผมเห็นเขาเชื่อมแล้วมันเวลาแกนสตาร์ทหลุดเขาไปเชื่อมแล้วมันก็บ่ได้โดนพี่น้อง มันก็บ่ทน เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็เชื่อม เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็เชื่อม แต่ของผมนี่บ่มีฮอยเชื่อมหรอกครับ ไปเชื่อมแบบนั้นมันบ่ดีหรอก ไปเชื่อมหม่องนี้มันบ่ดีหรอกครับ นี่เฮ็ดแบบผมนี่ ของผมสิเฮ็ดแบบนี้ พอแต่มันเริ่มสิมีอาการเป็นคือสิหลุดปุ๊บ ผมสิถอดน็อตออกเลยนี่ แต่เก่ามันสิมีน็อตตัวหนึ่งอยู่นี่ ถอดออกเลยพี่น้อง ถอดน็อตเก่าเขาออก แล้วไปหาน็อตใหม่มา เอาใหญ่กว่าเก่า นี่ผมได้เบอร์ 12 มา น็อตนี่ผมสิแกะเอาอยู่นำโครงรถ น็อตพวกนี้ประเภทนี้มันสิเหนียว เหนียวทน เหนียวกว่าน็อตตลาด เหนียวกว่าน็อตกิโล ผมได้มาเบอร์ 12 แต่ก่อนสิเป็นเบอร์ 10 เอาใหญ่กว่าเก่า เอาเบอร์ 12 มา แล้วก็มาเจาะ เจาะฮูนี่ เจาะหม่องฮูเก่าเขานี่ เจาะให้มันหลวม ให้น็อตตัวนี้เข้าได้ เวลาเจาะก็เจาะค่านี้เลยครับนี่ เจาะค่านี้เลยบ่ต้องถอดออกไปเจาะข้างนอกหรอก เจาะค่านี้ ดอกสว่าน นี่ เจาะค่านี้ปุ๊บดอกสว่านมันก็สิมากินแกนตัวนี้นำ นี่ มันก็สิมากินแกนตัวนี้นิดนึงก็บ่เป็นหยัง นี่ หูมันก็สิใหญ่กว่าเก่า แล้วมันสิเหลืออยู่ขอบนี่บางกว่าเก่าก็บ่เป็นหยังนี่ เจาะได้ที่แล้วก็ ใส่น็อตเข้าไป นี่ น็อตเบอร์12ที่หามาได้นี่ใส่เข้าไป บ่มีคนถือกล้องให้พี่น้อง นี่เฮ็ดยากเด้ นี่ใส่ทะลุเข้าไปแล้วก็ใส่ตัวเมียข้างล่าง ใส่ตัวเมียข้างล่าง ขันตัวเมียเข้าไป ให้มันบีบตัวนี้เข้านี่ แบบนี้ แล้วเลยล่ะพี่น้องบัดนี้หากุญแจมาขันแน่นๆแต่ตอนนี้ผมบ่ทันขันดอก หากุญแจมาขันแน่นๆเข้าไปแล้วบัดนี้ จักปีจักปีก็สินี่แหละครับจักปีจักปีก็สิเป็นอยู่คือเห็นนี่แหละยังอองต้องอยู่บ่มีรอยเชื่อมเด้นี่ จักปีจักปีก็คือเก่า นี่แหละครับวิธีแก้ไข คันสตาร์ทรูดแกนสตาร์ทรูดเฮ็ดแบบนี้ดีที่สุด ผมสิเฮ็ดแต่แบบนี้แหละครับคันนี้ก็เฮ็ดคือกัน คันเกียร์ก็เฮ็ดคือกัน คันสตาร์ทคันนี้เฮ็ดคือกัน ผมสิเฮ็ดทุกคันเลย ถ้าคันใดเริ่มมีอาการผมสิเฮ็ดทันทีเลยบ่ปล่อยให้รูด คันเกียร์ก็เฮ็ดคือกัน คันเกียร์ก็เฮ็ดแบบเดียวกัน เจาะรูใหญ่กว่าเก่านี่ เจาะรูใหญ่กว่าเก่าแล้วก็ใส่น็อตใหม่ บ่มีรูดจักปีก็บ่มีรูด สบาย เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้แหละพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งการ แก้ไข แกนสตาร์ทรูดวิธีเฮ็ดก็ง่ายๆ แค่เปลี่ยนน็อต เพิ่มขนาดน็อตขึ้น
เริ่มออก
เจาะขันน็อตตัวเมียก็เรียบร้อยพี่น้องง่ายนิดเดียว เอา คลิปหน้าค่อยพ้อกันสำหรับคลิปนี้ก็
ว่าอย่างนี้แบบ
ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคน
อย่างนี้เอา
สำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคน ลำลำเรื่อยๆอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนแต่อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไป คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สำบายดี สวัสดีครับ